สวัสดีครับ วันนี้ผมนายธีรพัฒน์ กรัตนสูตรชั้นม.5/7 เลขที่ 16 และตากล้องของเรานะครับ นายณดลบัวนะอนันต์เลขที่ 18 ครับ วันนี้มีเพื่อนในกลุ่มที่ร่วมทำงานด้วยกันดังต่อไปนี้นะครับ คนแรกนะครับ นายขจรศักดิ์ กั้นใช้เลขที่ 1 ครับ คนที่ 2 ครับ นายบัณฑิตโคตรมงคลเลขที่ 3 ครับ คนที่ 3 ครับ นายยุทธพิชัยศรีสุนันท์เลขที่ 21 ครับ คนที่ 4 ครับ นายสุภกิจอมรรัตน์เลขที่ 4 ครับ และคนที่ 5 ครับ นายจิตพานุเตชะวัฒนาการเลขที่ 5 ครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการแสดงละครเรื่องปิโตรเลียมครับ
เฮ้ยอาจารย์หัวเกมจะมาวะ
ก็มา
เมื่อไหร่จะมาวะ
เออว่ะเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวกูไปตามอาจารย์ให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมา อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์อยู่ไหม อาจารย์อยู่ไหน อาจารย์ อ้าวอาจารย์อยู่นี่ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
เชิญไปสอนนักเรียน4คนที่นั่งเล่นกีตาร์และเล่นคอมอยู่นู้นนะครับอาจารย์นี่ใครอาจารย์
อันนี้นักเรียนใหม่
อ๋อโอเคครับโอเคครับ อาจารย์ครับอาจารย์ซักเสื้อบ้างเนี่ยครับอาจารย์ขี้เกลือมันขึ้นหลังอาจารย์
สีขาวเต็มไปหมดเลยครับ
มันเป็นข้อผิดพลาดครับนักเรียน
โอ้นิดๆหน่อยๆอาจารย์โถนักเรียนแซวเซล อะไรนักหนา
อ้าวหัวหน้า
เฮ้ย
เก็บ
นักเรียนสุดหล่อทั้งหมดเตรียม
ครับผม
รอแล้วเหรอ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้นะครูจะมาสอนเรื่องปิโตรเลียมนะ นี่นักเรียนใหม่ของเรานี่แนะนำตัวเลย
อาจารย์ยังหัวเกมเหมือนเดิมนะครับ
สารสักเรื่องแล้วเนี่ย
เฮ้ยคนใจเย็นใจเย็นนี่อาจารย์นี่อาจารย์ใจเย็นใจเย็น
ครับเชิญต่อเลยครับ
แนะนำตัวเลย
ชื่อแม็กซิมัสนะครับ
มาร์ค มีฉายาไหมเพื่อน
มีชื่อว่าแม็กซ์ราเต้ครับ
แหมทำเป็นเข้มครับ
เรียนมาจากโรงเรียนอะไรอ่ะ
มาจากโรงเรียน
เดี๋ยวครับโรงเรียนยังต้องนึกอีกเหรอ
สารศาสตร์
ฮะ
สารศาสตร์
อะไรนะ
สารศาสตร์
ชื่อโรงเรียนสารศาสตร์ครับ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ผมไม่เคยได้ยินมาเหมือนกันนะแต่ช่างมันเถอะครับ
ใครได้ยินมั้ง
ไม่เคย
พ่อของนักเรียนเนี่ยเป็นพ่อน้ำมันใช่ไหม
ใช่
น้ำมันเถื่อน
ครับ อะไรพี่นั่งดีได้
ผมมีคำถามครับทำไมเขาไม่ใส่ชุดนักเรียนครับ
มันเถื่อนครับ
ผมแบบเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วแหละ
นั่งดิ
เสื้อไม่ได้ซัก
อ้าวไม่ได้รับสื่อเรียนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เอานักเรียนใหม่หนังสือครับ
ไม่มีครับ
ทำไมเป็นคนดีจังเลย
อาจารย์ครับมันกลับหัว
มันผลิตผิดไม่ต้องฟ้องรัฐบาลหน่อยแหละ
เออทุกคนรัฐบาล
แม่ง
โง่
ไม่เดี๋ยวถามอาจารย์ทัศนีให้
โทษครับ
ขอโทษครับขอโทษจริง
มาเรียนเรื่องปิโตรเลียมนะ เปิดหน้า92
เปิดหน้า92เปิดแบบ
พูดแล้วลำบากจริง
ออนไลน์เอา92แล้วเพื่อน
เอาหน้า92นะ
เป็นดี
เรามาดูเรื่องปิโตรเลียมนะปิโตรเลียมก็คือแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญนะ เนี่ยรู้จักไหมว่าปิโตรเลียมแบ่งไปกี่ประเภท
สองประเภทครับ
อะไรบ้าง อะไร
ไม่รู้ครับ
จิพานุรู้เปล่า
ไม่
เอ้าทำไมไม่รู้น้ำมันอ่ะคุณไม่รู้อ่ะ
ประกอบด้วยน้ำมันดิบแล้วก็แก๊สธรรมชาตินะครับ
เห็นไหมผมบอกแล้วผมตอบถูก
ตอนไหนอ่ะ
มาดูนะการสำรวจแหล่งปิโตรเลียม
หน้าไหนอะไร
นะหน้า94
94ทุกคน94เชื่อฟังผมหน้า94อ้าวบิ๊กนายมาหนังสือมาเหรอ โอ้ตามใจ
ต่อครับต่อ
การสำรวจปิโตรเลียมเนี่ยเราต้องใช้เงินทุนจำนวนมากในการมานั่งสำรวจนะถ้าเราไม่มีเงินทุนเราก็ไม่สามารถสำรวจได้เพราะว่ามีแบบค่าใช้จ่ายสูง
อาจารย์ครับใช้ทองแทนได้ไหมครับ
เราเรียกปิโตรเลียมเขานักเรียน
ก็บอกว่าใช้ค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ สูง ทองคำได้ไหมครับ
เนาะนักเรียนเล่นมุกอย่างนี้เลยเหรอ
อาจารย์ก็ตอบผมมาเลย
เอาเถอะ
เฮ้ย ชอบขุดทองไว้ผม
ซึ่ง
ผมเคยกิน
การสำรวจแผ่นปิโตรเลียมเนี่ยมันจะเน้นอย่างที่สำรวจทางธรณีวิทยาแล้วก็ธรณีฟิสิกส์นะจะใช้วิธีการตรวจวัดค่าความโน้มถ่วงของโลกนะเกี่ยวกับการวัดเคลื่อนไหวสะเทือนแล้วก็ เกี่ยวกับการ สำรวจ แหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่ต่างๆว่ามีมากน้อยเพียงใดนะ รู้ไหมว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีแหล่งปิโตรเลียมที่ไหนบ้าง
ภาคเหนือครับ
บ้านมันครับ
เชียงรายครับ
ประเทศไทยครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ตอบ
ฉลาดจริงๆเลย
แน่นอนอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
อยู่ภาคเหนือจังหวัดอะไรบ้าง
เชียงรายครับ
กรุงเทพครับ
เชียงตอบได้นะ
เชียงใหม่
ถูกต้อง
ฝาง
ต้องเป็นที่แรกที่เป็นพบแหล่งน้ำมันดิบที่แรกเลยนะ ทีนี้นะบุคคลแรกที่ขุดพบน้ำมัน คือใคร
เอ็มเกียร์ครับผม
เอ็มเกียร์ถูกต้อง
โอ้เย่ถูกเว้ย
ทุกคนปรบมือ อ๋อ
ผมนึกว่า MK
มาดูการกลั่นน้ำมันดิบนะการกลั่นน้ำมันดิบจะเกี่ยวข้องกับ
การกลั่นระดับส่วนครับ
ถูกต้อง
ผมเก่งอาจารย์สอนแล้ว
กูเพิ่งเรียนไอ้เหี้ย
การระดับส่วนเนี่ย เราจะมีวิธีการจำง่ายๆนะเพราะว่าเราจำยากมาก เราจำดูนะ ถ้ามีรถเบนซ์
อาจารย์ครับเฟอร์รารี่ได้ไหม
รถเบนซ์ดีกว่าจะได้จำง่ายๆอย่าไปจำยากนักเรียน
ตุ๊กตุ๊กได้ป่ะ
ตุ๊กเหรอไม่ดี300เองนะ
โอ้ยปกติ
เอามาฟังครูหน่อยฟังครูหน่อยถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดีหล่อและบีจะพาเต๋าและต่อยไปเที่ยว
เต๋าต่อยคือใครครับ
เอามาดูที่อ่านนะคือมันจะมีคำว่ามีคือมีเทนแก๊สมีเทนนะเบนซ์คือเบนซิน นั่งคือนัทท่านะก็คือก๊าซดีคือดีเซลหล่อคือสารหล่อลื่นบีคือบิทูเมนพาคือพาราฟินเต๋าคือน้ำมันเตาส่วนต่อยคือยางมะตอยคือที่เรียงลำดับเนี่ยคือสารการกลั่นชนิดนี้เนี่ยจะเรียงลำดับจากจุดเดือดต่ำไปจุดเดือดสูงนะจะมีความเกี่ยวข้องกันถ้าจุดเดือด
ท่องจำง่ายกว่า
ลองท่องดูซิลองท่องให้ฟังดิ
น้ำมันก๊าซเตา ช่างมันนะครับ
นะ ทีนี้ มาดูสารจุดเดือดสูงนะสารจุดเดือดสูงจะอยู่ด้านล่างของหอกลั่นส่วนสารจุดเดือดต่ำจะมี
สูงครับ
ถูกต้องอยู่สูงของหอกลั่นนั่นเอง ต่อไป เกี่ยวกับ
พูดอะไรบ้างเลยเหรอนายอ่ะ นายอยู่นิ่งๆเงียบๆ
นายมีบทไหมเนี่ยนายมีบทไหมนายเงียบเลย
เราเป็นลูกพ่อค้าน้ำมันเลยนะ
ทีนี้นี้อยากให้จิตรพานุตอบดู
จิตรพานุครับ
เรารู้อยู่แล้วนะไอ้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นน้ำมันดิบเนี่ยมันเรียกอย่างหนึ่งว่าอุตสาหกรรมอะไร
ปิโตรเคมีครับ
น้ำมันเถื่อน
ถูกต้อง
ทำเป็นรู้ทำเป็นรู้
โอ้ ยอดจริง
เหลืออีกอะครับ
ต่อนะเกี่ยวกับการแยกแก๊สธรรมชาตินะแก๊สธรรมชาติส่วนใหญ่ จะพบเป็นประเภทคาร์บอนเป็นก๊าซเป็นแบบแก๊สคาร์บอนนะซึ่งมีแค่หนึ่งอะตอมเรียกว่าแก๊สมีเทน นะซึ่ง นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนหมดเลยสารก็จะแบ่งเป็นสองชนิดคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนแล้วก็สารที่ไม่ใช่ไฮโดรคาร์บอนนั่นเองนะ โดยวิธีการขุดเจาะน้ำมันเนี่ยแบ่งเป็นสองแบบเป็นขั้นตอนนะก็มีแบบขั้นตอนแรกคือแยก สารที่ไม่ใช่สารประกอบไฮโดรคาร์บอนออกก่อนนะโดยการส่งแก๊สผสมไปกำจัดสารเจือปนที่ไม่ต้องการนั่นเองแล้วจึงผ่านแก๊สผสมเข้าไปหอกลั่นนะเพื่อแยกประกอบสารไฮโดรคาร์บอนตามจุดเดือดของแก๊สต่อไปนั่นเอง นะต่อไปมาดูประโยชน์ของแก๊สธรรมชาติ แก๊สธรรมชาติชีวิตประจำวันเนี่ยมีมากมาย เรายกตัวอย่างที่มีอะไรบ้างยุทธวิชัยตอบสิ
ออกซิเจนครับ
ไม่เกี่ยวไอ้เนี่ยไม่เกี่ยว
แก๊สนะเว้ย
แก๊สหุงต้ม
แก๊สแก๊ส
ถูกต้องแก๊สหุงต้มแก๊สหุง
แก๊สนี่แก๊สเดียวกับแก๊สพายลมแล้วครับ
<laughs> แก๊สหุงต้มก็คืออะไร
เอาไว้ต้ม ถามแปลกๆครูไม่น่าถามเลย
LPG นั่นเอง LPG ย่อมาจากอะไร
Liquefied petroleum gas ครับ
Liquefied Petroleum Gas ถูกต้อง
อ๋อตัวหนังสือ
ซึ่งเขาใช้ในอะไรเขาใช้ประโยชน์อะไรบ้างแก๊สหุงต้ม
ใช้ในการหุงต้มครับ
ใช้ในการทำอาหาร
ได้โอเคได้ครับ มาต่อไปเป็นแก๊สอะไรอีกมีแก๊สอะไรอีก
แก๊สโซฮอล์ครับ
แก๊สโซฮอล์ใช้ประโยชน์ไง
เบนซิน 95 ครับ
อ๋ออ๋อคือมันไม่ผิดครับ
น้ำกัน
นักเรียนครับน้ำกลั่นไม่มีครับนักเรียนที่เราเรียนมีแต่การกลั่นน้ำมันดิบนะครับนักเรียนนักเรียนเข้าใจผิด
กันกับกันมันไม่เหมือนกันเหรอวะ มันก็กันเหมือนกันป่ะ
มันไม่มีในหนังสือครับนักเรียน
เราส่วนไหนคิดเนี่ยฮะ
นะต่อไปนะ
สมองเรามีไหมสมอง
ตาตุ่มมึงเพื่อน
อ๋อขอโทษครับ
ต่อไปนะ ครูขอทบทวนเรื่องแก๊สธรรมชาติหน่อยนะแก๊สธรรมชาติเนี่ยมีธาตุคาร์บอนก็คือตัวอะไร C
ซีคาร์บอนครับ
แล้วก็ ไฮโดรเจนตัวอะไร
H ครับ
เฮดครับผม
ถูกต้องนี่เอง
อาจารย์ทัศนีสอนมาดีครับ
ต้องให้อาจารย์ธีรพัฒน์มาสอนต่อ
เรียนแม่งเรียนขากูอยู่เลย
อาจารย์
จานครับ
ข่าวว่าอาจารย์ทัศนีไปแล้ว
จานมันแอบกินข้าวโพดครับ
เก็บเลยนะไม่เก็บนะ
เก็บ
เอาอ่ะ
ไม่เป็นไรนักเรียนครูกินมาอิ่มแล้วเก็บ
เฮ้ยจานเขาบอกให้เก็บอ่ะเก็บดิเฮ้ย
นี่ก็แดกกันได้บ้านมึงอ้วนขนาดนี้ไงสัตว์
อาจารย์อย่าไปยุ่งกับมันไปอิทธิพลเยอะ
โอ้อาจารย์อยู่
มาต่อเรื่องนี้นะ เชื้อเพลิงในชีวิตประจำวันต่อนะเชื้อเพลิงในชีวิตประจำวันก็อย่างที่บอกก็มี NPG LPG นะแล้วก็แก๊สโซฮอล์ใช่ไหม
อาจารย์ครับแล้ว RPG คืออะไรครับ
RPG RPG นี่
อ๋อ RPG คือล็อก
มา
RPG คือ Rocket Launcher ครับมึงอย่าเอามาเล่นในห้องนี้อะ
ไม่ได้ เอาจริงๆนักเรียน
เล่นเกมบ่อยไปหน่อย
มามันจะมีนอกเหนือจากนี้คือน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันดีเซลนะน้ำมันเบนซิน จะเป็นน้ำมันชนิดหนึ่งที่เป็นของผสมระหว่างเฮปเทนแล้วก็ไอโซออกเทนนะจะใช้กับเครื่องยนต์ก๊าซโซลีนเรียกโซลีนไหม
ดูครับ
โซลีนก๊าซชนิดนี้พบได้ที่ไหน
ธรรมชาติครับ
ถูกต้อง
เย้ครับ
ตบมือตบมือหน่อยตบมือหน่อย
กูไปขุดต้นไม้แล้วมึงจะมี
ตบมือหน่อย
ตบมือตบมือตบมือ
คนฟังก็อาจารย์บอกว่าหัวเรื่องว่าอะไรการธรรมชาติ
เรียกว่า
ธรรมชาติไหม
natural gas
เอาไว้นะ
อาจารย์ครับใกล้หมดคาบแล้วเร็วนิดนึงครับ
จะจบแล้วจะจบแล้วอีกนิดเดียว
มึงไม่อยากเรียนเหรอมึงไม่อยากเรียนกับอาจารย์ทัศนีเหรอ
บ้าอาจารย์ท่านนี่ไปกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขายังไม่ไป
ได้ข่าวว่าเขาไปแล้ว
ต่อนะตอนนี้
ก็จะไปแล้วไม่ใช่เหรออาจารย์
หมดเนื้อหาแต่เราต้องทบทวน
ครับ
ครับครับ
นะเราทบทวนนะ
เลือกใครเลือกใครดีครับอาจารย์
ถามทีละคนเลยถามที่หัวหน้าห้องก่อนดีกว่า
ผมใครจะทนไหม
ถามว่า
ถามกูง่าย
ปิโตรเลียมเนี่ย แล้วก็แก๊สธรรมชาติเนี่ยประกอบด้วยธาตุอะไรบ้าง
คาร์บอนไนโตรเจนไฮโดรเจนครับคาร์บอนกับไฮโดรเจน CH
ถูกต้องเรียน
คนเก่งอย่างนี้เปล่าไม่ได้หลักคำถามง่าย
ต่อไปนะมาถาม
ง่าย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 เรากูบ้าง
จบครับ
มาถามไปนะว่าปิโตรเลียมเนี่ยมาจากภาษาอะไร
ลาติน
ละตินมั้ง
ถูกต้องละตินนั่นเอง
ลาตินกับลาตินกับ
อเมริกา
อะไรกับอะไร
จารย์ครับเมื่อกี้มีพากระซิบครับ
เหรอ
มันครับ หัวหน้าห้องพูดครับ
คะแนนเลย
ถามอีกต้องถามอีกโดนเลยถามอีก
เวน
ลาตินอะไรกับอะไรผสมกัน
กลาตินไงครับ
นะแล้วคนนะบุคคลที่ขุดพบน้ำมันดิบคนแรกคือใคร
เมนเดเลเยฟครับ
เอ้ยใครช่วยเพื่อนเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวครับผมขอตอบใหม่
เอาใหม่
เซอร์จอห์นบาวลิงครับ
ผมขอตอบแทนครับ
เออเออ
ซามูเอลเอ็มเกียร์ครับ
ถูกต้อง
ก็มันรู้นี่หว่า
ทำไมเขาถึงชื่อเอ็มเกียร์ครับ
ก็เขามีเกียร์ครับ
เอานะเราพูดควรไอ้คำไอ้หลักการจำง่ายๆของไอ้การ์ดดีกว่านะ ถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดีหล่อและบีพาเต๋าและต่อยไปเที่ยว ถามว่าบีก็มาจากอะไร ถามจิพานุไปเลย
มันไม่ถามกูวะ
เบนซ์ครับ
ได้
ทวนคำถาม
เพิ่มถาม
ทายเกนผี
อีกใครคะถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดีหล่อและบีถามว่าบีย่อมาจากอะไร
มีใช่ไหมมีเทน
บี
มี
บี
บีครับบี
บีไม่ใช่บีครับ
ให้คนอื่นตอบได้ใครจะสั่งตอบแล้วกัน
อะไรวะอุตสาหกรรมเคมีเหรอ
ไปไกลครับ
ตอบแทนครับ พึ่งครับ
อ๋อ
บีบีนี่เบนซ์ปะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ตอบได้แก๊สชนิดหนึ่ง
แก๊สอะไรอ่ะ
โบลอนครับ
บิทูเมนบิทูเมนเดี๋ยวไม่รู้จัก
ใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
งั้นเปลี่ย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 นคำอื่นก็ได้
บีทูเมนเลยตอนเนี้ย
เอาคำว่าก็อะไรก็ย่อมาจากอะไร
To be continue
ก็ก็ย่อมาจากอะไร
ก็เหี้ย
เฮ้ย
การ์ดเหรอ
น้ำมันก๊าซ
ก็
เย้
เบาลูกเบาลูกเบาลูก
แล้วต่อยอะหามันดีเลยดีกว่า
ต่อยโคตรง่าย
นะครับเมื่อกี้ยังไม่ถามยุทธพิชัยเลยครับ
จะถามแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
มีคำถามครับ
ต่อยย่อมาจากอะไร
นะ
ต่อย
ที่แม่งไปปูพื้นถนนบ้านมึงไอ้เหี้ย
ที่เขาไปปูถนนอะ
ยางมาต่อย
ถูกต้องมาต่อยว่าเก่งจริงๆ
มัน
ไม่ได้รู้เรื่องนะคือชมเล่นชม
พ่อเป็นคนขุดถนน
น้ำมันเถื่อน
ไปถามนั้นโดนดีกว่า
ฮะ
ถามแล้วโดน
ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยนะครับ
ตอบได้กันดีย่อมาจากอะไร
ฮะ
ดีย่อมาจากอะไร
เฮ้ยอันนี้
ดีดีดีนอกจากด็อกครับ
เฮ้ยที่เขามาแสดงหนัง Fast Furious อ่ะ
ฮะอ๋อดอมโทเรโต้
แล้วเจ้า
อะ
แดกดีเซล
ฮะอะไรอะไรดีเซล
รอดีเซล
ดีเซลอย่างเดียวพอครับ
ผมนึกว่าเป็นดีเซล
ทีนี้ถ่ายทีวิชัยกันแหละ
ไปหลายรอบ
คือวิ่งอะเอาใหญ่
กูอยากจะถามกูอยากจะถาม
ครูไม่ถามได้ไหม
กูอยากจะถาม
มันจะหมดเวลาแล้วครู
ครูครับครูถามผมเยอะแล้วผมขอถามครูบ้างครับ
ทำไม
ใครเป็นคนคิดค้นขึ้นบินครับ
ฮะ
เขาจะเกิดอะไร
ดีมากที่เตือน
กูถามอาจารย์ครับ
ไปแล้ว
โอ้ยอย่างงอนอย่างงอน
ไม่หมดคาบเฮ้ย
จะหมดข้าว
เนื้อหาหมดแล้ว ขอบคุณที่ตั้งใจมาเรียนบางคนเนี่ยอาจจะเล่นระหว่างตั้งแต่เริ่มเรียน
อาจารย์ครับไม่ใช่อาจจะเล่นครับเล่นแล้ว
เนี่ยเราต้องยอมรับความจริงใครคนเล่นยกมือสิยกมือ
ผมเห็นมันกินข้าวโพดครับ
มันกินอีกแล้ว
ไอ้คนที่ไม่ยกมือเนี่ยมันไม่ดีเลยนะมันไม่ดีถ่าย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 มันไม่ดีเลย
พ่อ อิทธิพลมึงแดกได้นะมึงเรียนเนี่ย
กินอยู่
ข้าวโพดนี้สามารถซื้อได้จากหน้าสวนทนนะครับ
นี่มีลิฟต์เครดิตนะครับ ของสวนธนบุรีรมย์นะฮะ
ครูหวังว่านักเรียนจะทำข้อสอบได้ดีนะครูพอยนักเรียนทำข้อสอบได้ดีทุกวิชาครับนักเรียนนะครับ
เฮ้ยทั้งหมดสาธุ
สาธุ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เสียเสียเหล่าซือ
มึงอย่าเล่นมึงไปไกลๆเลย
หัวหน้า เตรียมทำความเคารพเอาเลยอ่ะสวัสดีครับมา
อันนี้เป็นซีนตัดต่อมาจากทีหลังนะครับ ถามว่ารู้สึกยังไงที่ได้เป็นอาจารย์ครับ
ฮะรู้สึกดีครับ รู้สึกดี
แต่นักเรียนนี่อยากได้อาจารย์แบบนี้ไหมครับ
ไม่
ครับถ้ากูมีลูกแล้วกูจะไม่เอาลูกกูไปเข้าโรงเรียนแม่ง
ผมมีคำถามอีกคำถามหนึ่งครับ
ว่าไงครับ
ผมจำได้ก่อนผมจะมาถ่ายอะอะตอมเรียกอาจารย์ว่าอะไรนะครับ
อาจารย์ผู้แสนสวย อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ดีมาก อะไรพูด
อาร์ตบอกความจริงไปซิว่าอะตอมพูดว่าอะไร
ไม่รู้ครับ ผมไม่อยู่
บิว
ผมไม่รู้เรื่องจริง
ผมแดกอยู่ครับ
โอ้โหนี่หยาบคายที่สุด คุณวิครับผมรู้ว่าคุณซื่อสัตย์ครับบอกคำตอบของคุณตอมมาดิ
กูเพิ่งมาหลังสุดเลยนี่
อ๋อคุณมาสายเนี่ยลืมไป ครับเขาพูดว่าอะไรครับอาจารย์
ฮะครูก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นผมขอจบการสนทนาเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับอาจารย์นี่คือกลุ่มผมครับ ผมมาแทรกเขาทีหลังเอาเพราะว่านั้นผมโดดอาจารย์ก็รู้นี่ครับผมได้มาทำที่สวนทนนะครับผมเป็นตากล้องไงอาจารย์เป็นตากล้องอ่ะนี่คือบัณฑิตนะฮะพิชิตโลก นี่คือแม็กลาเต้ฮะเป็นเด็กใหม่ชุดเรียนก็ไม่ใส่เลยนะฟิตพุงเปี้ยเลย นี่คือบิวนะครับที่พวกผมเรียกบิวเป็นเกย์แต่อาจารย์ไปเรียกเองนิวเป็นเกย์นะไปไกลๆเลยค่ะ และนี่คือนายยุทธพิชัยครับ ระหว่างเรียนเขาได้เปิดหนังโป๊ดูครับในคอมผมจำได้ผมเห็นผมก็ถ่ายรูปเป็นถ่ายวิดีโอเองไง และนี่คืออาจารย์ครับ ซึ่งอาจารย์คนเนี้ยเป็นอาจารย์ที่ดีมากครับ เสื้อไม่ซักนะ
ข้อผิดพลาดข้อผิดพลาด
ผมถามเขาบอกว่าทำไมไม่ซักเสื้ออ๋อซักกางเกง ไม่ใช่ข้อมันใช่คำตอบที่
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
นี่คือกลุ่มของผมนะฮะอาจารย์ ผมไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ก็นี่งานของผมครับขอบคุณครับ